ฟางซือ
รู้ใจฉันจริงๆ
เอาล่ะ ไฮไลท์อยู่นี่ต่างหาก เธอโกรธจริงๆสินะเนี่ย
ฉันโอเคแล้ว
ฟางซือ ตอนนี้เราควรทำยังไงกันดี คนในนั้นน่ากลัวกันจังเลยล่ะ แต่ละคนดูทะมึงทึงกันหมดเลย
จะทำไงได้นะ แค่ทำหน้าที่ของเรา คนอื่นกำลังรอดูเราอยู่นะ
ทำไมเราต้องสนองพวกเขาด้วย
ทำให้ดีก็พอ ไปเถอะ
สุดยอด ตกปลาชมทิวทัศน์ ถ้าที่นี่มี Wi-Fi ฟรีก็คงจะ perfect เลยนะเนี่ย ไม่แปลกใจว่าทำไมนายพักงานยาวไม่ยอมกลับไปสักที
ผู้ฟังซือเป็นยังไงบ้าง
ปกติเธอดูฉลาดจะตาย แต่เรื่องนี้กลับยังคิดไม่ได้ ไม่ใช่แค่ไม่สงสัยนาย แต่ยังคิดว่าติดค้างนายอีก
ฉันน่ะติดค้างเธอต่างหากแล้ว ฉันยอมแพ้ก่อน แล้วไม่ยืนหยัด
ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ นายสนใจแค่ผลลัพธ์มาตลอด เมื่อเธอให้ผลที่ดีที่สุดกับนายไม่ได้ นายจะยอมแพ้ก็เป็นเรื่องปกติ
บางทีฉันน่าจะให้เวลาเธอมากกว่านี้ ตอนนี้เธอไปทำงานที่ดอนฮวนเพื่อแบรนด์ของตัวเอง
นายรู้แล้วเหรอ นายอาจจะทำให้เธอไม่ได้แสดงศักยภาพเต็มที่เพื่อพิสูจน์กับออฟฟิศใหญ่ว่านายมองไม่ผิด ตอนนี้นายได้ไบรท์ซีรีส์มาแล้ว ผลลัพธ์ก็เหมือนกัน ตอนนี้ฟู่ฟางซืออยู่กับดอนฮวน ต้องมีส่วนร่วมในไบรท์ซีรีส์2แน่ ดีไซน์ก็ต้องดีกว่าซีรีส์แรกอยู่แล้ว เธอได้ทำงานที่ดอนฮวน มันดีกว่าที่สตูดิโอของเธอนะ วางใจได้แล้ว ทุกอย่างยังอยู่ในกำมือของนาย ถ้านายยังกังวลอยู่แล้วก็ ถ้าหลังจากนี้ได้ร่วมงานกับเธอนายก็ช่วยเธอเยอะๆ ไม่งั้นก็ชวนเธอไปดินเนอร์ซะเลย หรือไม่ก็ต่อสมาชิก QQ ให้เธอดีไหมล่ะ
ไบรท์ซีรีส์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้ ตอนนี้แฟนซีตกไปอยู่ในมือของหลี่ถัง จากนี้จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย
จบแล้วจบแล้ว ฉันว่าคราวนี้นายหวั่นไหวกับเธอจริงๆ นายอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่เพราะนายสงสารเธอเลยนะ
เหมือนจะเป็นปลานะ
อะไรนะ
ลองไปดูสิ
เฮ้ย มีปลาที่ไหนเล่า นายหลอกฉันนี่หว่า
ตรงนี้น่ะ นี่ไง ต้องทำแบบนี้ นี่ไงถึงจะสวยนะ
ทำไมนานจัง ฮะ ชงกาแฟก็ยังไม่เป็นเหรอ เอามาให้ฉันสิ อืม ก็แค่เอากาแฟมาจะทำหน้ายักษ์ทำไมอะฮะ จะให้ฉันโดนลวกตายใช่ไหมเนี่ย ไปเปลี่ยนแก้วใหม่มา
ดื่มๆไปเถอะ
สัญญาข้อแรก ปฏิบัติตามคำสั่งของประธานทุกอย่างด้านล่างของสัญญาฉบับนี้ อืม